สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ สำนักเลขาธิการเทิดไท้องค์ราชัน บริษัท UCI Media จำกัด บริษัท TOT จำกัดมหาชน เสนอ
เทิดไทยองค์ราชัน ราชันแห่งแผ่นดิน เทิดองค์พระภูมิน ภูมิพลมหาราชา
ให้พิจารณาจัดหาพื้นที่ป่าสงวนเสื่อมโทรม หรือพื้นที่สาธารณประโยชน์ เพื่อจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนา เช่นเดียวกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน ให้เป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาในเขตที่ดินชายฝั่งทะเล
จากพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต สู่การเป็นโรงเรียนฟื้นฟูธรรมชาติ จนทุกวันนี้ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดจันทบุรี ก็ได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ที่ได้เติมเต็มทั้งความสนุก เพลิดเพลิน และได้ความรู้ โดยได้มีการพัฒนารูปแบบใหม่ ที่มีความสอดคล้องกับศักยภาพเชิงวัฒนธรรม วิถีชุมชน และทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในพื้นที่ และยังคงไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งนักท่องเที่ยวก็จะสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปฏิบัติหรือประกอบอาชีพได้
จุดต่างๆที่จะแนะนำท่านเข้าไปดูงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน ประมงก็ตาม รวมทั้งไปถึงงานเกษตร ซึ่งจะมีการสาธิตของอาชีพต่างๆ ของการเพาะปลูกจากงานวิชาการเกษตรไปนะครับ จะเป็นป่าชายเลน ซึ่งเป็นป่าที่สมบูรณ์นะมีทางเดินประมาณ 1,790 เมตร พิพิธภัณฑ์สถานแสดงสัตว์น้ำซึ่งเป็นการโชว์สัตว์น้ำต่างๆบริเวณอ่าวคุ้งกระเบน ท่านสามารถที่เข้าไปดูงานปศุสัตว์นะมีการเลี้ยงแพะเป็ดไก่กวางนะครับ ถ้าท่านยังมีเวลานะท่านสามารถที่จะไป อ่าวคุ้งกระเบนนะซึ่งจะมีแปลงสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำด้วยในกระชัง ซึ่งจะเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแสดงสัตว์น้ำกลางแจ้ง ก็จะมีสัตว์น้ำใหญ่ๆเช่นกันอยู่ในกระชัง
เป็นการศึกษานอกสถานที่ด้วย เด็กๆจะได้รับความรู้เยอะเลยค่ะ ตั้งแต่ทางเข้าจนถึงตอนนี้ และความสนุกสนานของเขาด้วย ก็สนใจดีนะคะ เห็นพวกสัตว์ในป่าชายเลนเยอะ
ทุกๆกิจกรรมการท่องเที่ยวที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี้ก็ได้ถูกบริหารจัดการอย่างเป็นระบบและเป็นที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวจนได้รับรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหรือรางวัลกินรีประเภทองค์กรส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวในปีพุทธศักราช 2545 การันตีในคุณภาพสำหรับกิจกรรมเยี่ยมชมสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาได้มีการจัดแสดงออกเป็น 4 กลุ่มด้วยกันคือปลาเศรษฐกิจปลาสวยงามปลาในแนวปะการังและปลาที่มีรูปร่างแปลกที่ถือได้ว่าเป็นพันธุ์ปลาที่หายากในแถบทะเลตะวันออกและเมื่อได้เดินชมก็ชวนให้หลงไหลและเพลิดเพลินกับสีสันของโลกใต้ทะเลที่สวยงาม
ได้เห็นเกี่ยวกับสัตว์น้ำที่มีอยู่ค่ะ แล้วก็ได้รู้ว่าเราควรอนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดูค่ะ
ทำให้พวกเราได้ความรู้มากมายครับก็ที่สามารถในบางเรื่องก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับ ชีวิตประจำวันในอนาคตในการปฏิบัติหน้าที่ราชการในอนาคตของพวกเราต่อไปได้ครับ
สำหรับกิจกรรมเส้นทางศึกษาธรรมชาติเส้นทางนี้หากมาเดินชมขอแนะนำให้มาชมกับเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะได้ความรู้มากที่สุด
สมัยก่อนเนี่ยตรงนี้มันเสื่อมโทรมมากๆเป็นนากุ้งเป็นอะไรนะครับ แต่ว่า เพียงแค่ พระราชดำรัสนะเปลี่ยนแปลงจากพื้นที่ที่เป็นแหล่งเสื่อมโทรมเป็นนากุ้งเป็นอะไรกลายเป็นเนี่ยครับเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นมรดกล้ำค่าของแผ่นดินไปเลยนะป่าชายเลนที่สมบูรณ์เนี่ยมันคง นับได้ว่าหายากขึ้นทุกวันนะครับนะให้ลูกหลานให้เด็กๆได้มาศึกษา แล้วก็คงจะอยู่ต่อไปอีกนานครับ
ระบบนิเวศของป่าชายเลนนับเป็นส่วนที่สร้างความเพลิดเพลินในจิตใจเพราะนอกจากจะมีความหลากหลายแต่ว่าต่างก็อยู่ร่วมกันอย่างผสมกลมกลืนเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันได้เป็นอย่างดี
มันเป็นทรัพยากรธรรมชาตินะคะที่หาได้ยากแล้วก็เป็นโครงการของในหลวง ซึ่งดีมากที่ป่าชายเลนมีที่จันทร์ซึ่งที่อื่นก็หาดูได้ยากค่ะ
ใหม่ Toyota Hilux Vigo Champ
ในอดีตบริเวณอ่าวคุ้งกระเบนแห่งนี้นับเป็นพื้นที่ซึ่งอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลมากมายแต่เพราะความเสื่อมโทรมลงของธรรมชาติจึงทำให้พยูนหรือเจ้าแห่งคุ้งกระเบนได้หายไปจากอ่าวคุ้งกระเบนเป็นเวลานาน แต่ด้วยการพัฒนาจากยอดเขาสู่ท้องทะเลเพื่อรักษาสมดุลของระบบนิเวศอย่างยั่งยืนทำให้ในปัจจุบันพบว่ามีพยูนว่ายเข้ามาหากินหญ้าทะเลในบริเวณอ่าวคุ้งกระเบนบ่อยครั้งขึ้นนับว่าเป็นความสำเร็จในการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นอย่างมาก
แต่ในแง่ของวิทยากรเราก็คิดว่าของเราเนี่ยเราทำเพื่อที่จะปลูกฝังจิตสำนึกให้คนค่ะเพราะจะปลูกป่าเนี่ยมันต้องปลูกต้นไม้ในใจคนให้ได้ก่อนที่พระองค์ท่านสอนนะเพราะฉะนั้นเราต้องปลูกจิตสำนึกคนก่อนนะและถ้าคนปลูกป่าเยอะประเทศชาติก็จะมั่นคงเพราะอะไรคะเพราะปลูกป่าเนี่ยมันแก้จนปลูกคนก็จะได้ปลูกป่า
นี้เป็นเพราะพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีสายพระเนตรที่ยาวไกลพระองค์ทรงเห็นว่าศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริไม่เพียงแต่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ช่วยเหลือเกษตรกรเท่านั้นหากแต่ยังสามารถพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้ประชาชนเข้ามาซึมซับและสัมผัสกับบรรยากาศของธรรมชาติของป่าชายเลนได้เป็นอย่างดีอีกด้วย
ผมอยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับเข้ามาดูงานที่ศูนย์นะครับมาชื่นชมพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีพระมหากรุณาณพื้นที่แห่งนี้นะฮะครับ
สนับสนุนโดย บริษัท TOT จำกัดมหาชน